ค่ะ สวัสดีค่ะ ธนพรเข็มทองค่ะ เป็นมะเร็งตับ ระยะ 3 ลุกลามเข้า 4 สุดเลยค่ะณตรงนั้นสุดตรงนั้นเลย ไม่เดินไม่อะไรว่าจะอยู่ไปทำไมมะเร็งยังไงก็ตายแน่นอน ไม่อยู่ดีกว่าคิดอย่างนี้ว่าลองทานอาหารเสริมพอลิตินดูไหมรักษาด้วยกันควบคู่กันกับหมอ คือทานอาหารเสริมตัวนี้ มาประมาณ 3-4 เซตระบบขับถ่ายเราก็เริ่มจะถ่ายได้ แล้วก็ขามันก็เริ่มเบาลง แล้วก็จากที่บวมสองข้างมันจะเหลือเล็กลงเล็กลงดีขึ้นแล้วก็ท้องยุบลงยุบลง
หมอบอกว่าคุณเป็นมะเร็งนะพี่ตกเก้าอี้เลยคิดว่าลูกก็ยังเล็กตอนนั้นหมอก็บอกว่าคุณอะ มะเร็งลามไปต่อมน้ำเหลืองแล้วก็ลำไส้กระดูกแล้วก็มีโรคแทรกซ้อนจากการคีโมฉายแสงก็12โรคค่ะ หมอบอกว่ารอดแค่2เดือนนะเพราะว่ามะเร็งอ่ะมันลามไปหลายจุดแล้วกินพอลิตินใหม่ๆพี่ก็เหมือนปวดทุกอย่างเลยแต่พี่ก็ทนมะเร็งไม่มีค่าเป็นศูนย์แล้วโรคแทรกซ้อนที่พี่เป็น12โรคก็ดีขึ้นทุกอย่าง
ชื่อกิ๊กค่ะ มีปัญหาสุขภาพเรื่องต่อมน้ำเหลืองโตค่ะ แล้วก็เนื้องอกค่ะ ตรงบริเวณตรงคอข้างซ้ายค่ะ สาเหตุเกิดจากเราทำงานโรงงานค่ะทำมา 20 ปีก็เลยมีสารพิษตกค้างในร่างกายค่ะ เริ่มแรกก็มีการปวดตรงต้นคอ แล้วก็อะไรอ่ะก้อนเท่ากำปั้นเลยอยู่ตรงคอนะคะ เขาแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดี แล้วเราก็มาศึกษาแล้วก็ทานตัวนี้เลย ไหนๆก็จะตายแล้ว 45 เม็ด อยากพิสูจน์มันว่าเป็นยังไง พอเราไปอีกทีหนึ่ง3 เดือน คุณหมอบอกว่า ไม่ต้องมาผ่าแล้วนะ เพราะว่าก้อนมันไม่มีแล้ว แล้วก็เชื้อตรวจแล้วเรียบร้อยไม่มีอะไรเลย
ค่ะ สวัสดีค่ะ ธนพรเข็มทองค่ะ ก็ตอนนี้อายุ 50 แล้วก็คือเป็นโรคมะเร็งตอนปี 59 ค่ะ เป็นมะเร็งแล้วก็ท้องโตขาบวม ขายของไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเสียบลูกชิ้นไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลย คือต้องนอนอย่างเดียว เพราะว่าขามันทำอะไรไม่ได้ เราต้องใช้ลากไปลากไป เราถึงจะไปเสียบลูกชิ้นเพื่อทำกับข้าวขาย มันทรมานมาก เวลาขับถ่ายขอโทษนะคะ ต้องใช้มือแงะ ไม่งั้นขับถ่ายไม่ได้ค่ะ หมอโรงพยาบาลคลองหลวงบอกว่าคุณตรวจก็ไม่พบอะไร แต่มีก้อนเนื้อตรงข้างนมทางด้านซ้าย 3 ก้อน และตอนนี้หมอก็เลยส่งตัวไปที่โรงพยาบาลปทุม โรงพยาบาลปทุมก็บอกว่า เดี๋ยว วันนี้คงตรวจไม่ทันคนเยอะ ก็ให้เรากลับก่อนเขาบอกว่าเราอะท้องเสียปวดหลัง และเดี๋ยวพบกับหมอที่โดยตรงของหมอเลย ที่จะรักษาโรคตัวนี้พอมาอีกวันหนึ่งเราทนไม่ไหวแล้วเราปวดมาก เราไปก่อนที่หมอจะนัด ก็เลยบอกว่าหนูทนไม่ไหวแล้วหนูขอ ตรวจก้อนเนื้อได้ไหมคะ เพราะว่าแฟนหนูเคยเป็นหนูกลัวหนูเลยบอกเขาอย่างนี้เขาเลยบอกว่าอะถ้าอย่างนั้นก็ตรวจได้ครับงั้นให้เราไปเข้าห้องเสร็จ พอตรวจเสร็จเขาบอกว่าเดือนหน้าคุณค่อยมาฟังผลก็แล้วกันเขาบอกอย่างนี้ เราไปฟังผลเสร็จเขาบอกว่าคุณ คุณเป็นมะเร็งตับ ระยะ3ลุกลามเข้า4สุดเลยค่ะณตรงนั้นสุดตรงนั้นเลย ไม่เดินไม่อะไรเลยบอกหมอหมอบอกกับหนูว่าหนูท้องเสียหนูปวดหลังแต่ทำไมหนูมีโรคนี้มาได้ยังไงแล้วหนูจะทำยังไงดีเขาบอกว่าคุณต้องไปโรงพยาบาลคลอง16คุณต้องไปคีโมฉายแสงคิดขึ้นเลยค่ะเอาโต๊ะวางเกียมจะผูกคอตาย กะว่าจะอยู่ไปทำไมมะเร็งยังไงก็ตายแน่นอนไม่อยู่ดีฝ่าคิดอย่างนี้ในใจเลยขึ้นโต๊ะเลยค่ะนึกถึงทันทีพอขึ้นลูกชายอายุ23ปีลูกชายจะอยู่กับใครลูกชายจะกินยังไงและตอนนี้มีเพื่อนมาแนะนำว่าลองทานอาหารเสริมพอลิตินดูไหมรักษาด้วยกันควบคู่กันกับหมอคือหมอจะบอกว่าให้ทำอะไรเราก็จะทำตามไปกับหมอควบคู่กันเลยทานอาหารเสริมตัวนี้ มาประมาณ 3-4 เซตระบบขับถ่ายเราก็เริ่มจะถ่ายได้แล้วก็ขามันก็เริ่มเบาลงแล้วก็จากที่บวมสองข้างมันจะเหลือเล็กลงเล็กลงดีขึ้นแล้วก็ท้องยุบลงยุบลงมันจะเริ่มดีขึ้นดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะแต่เราก็ต้องทานต่อไปเพื่อให้ร่างกายเราดีขึ้นค่ะ6 เดือนที่หมอนัดไปตรวจแล้วร่างกายดีขึ้นตับข้างในก็ดีขึ้นตอนนี้ชีวิตดีมากค่ะระบบขับถ่ายทุกสิ่งทุกอย่างร่างกายแบบเดินได้ทุกสิ่งทุกอย่างแบบดีหมดเลยค่ะร่างกายตอนนี้ไม่มีอะไรที่ว่าแย่แล้วค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
หมอบอกว่าคุณเป็นมะเร็งนะพี่ตกเก้าอี้เลยคิดว่าลูกก็ยังเล็กตอนนั้นไอ้คนเล็กก็เพิ่งได้ป.6 คนโตก็จะขึ้นม.4 ห่วงลูกมากเพราะว่า คนเล็กมันร้องไห้เกาะขาเลยบอกว่าแม่พ่อก็ไปคนนึงแล้วแม่แกตามพ่อไปแล้วหนูจะอยู่ยังไงนะน้าก็ไม่เหมือนแม่นะ สวัสดีค่ะพี่ชื่อนางกัญญารัตน์มลงรัตน์ค่ะอายุ48ปีค่ะพี่เป็นมะเร็งเต้านมระยะ3ค่ะหมอก็นัดให้มาผ่าวันที่9 มกราคม 59ค่ะแล้วก็คือทำการรักษาคีโมฉายแสง พอดี ฮอร์โมนเราหายหมด หมอก็เลยสั่งให้อีก4รอบเป็น8รอบค่ะแล้วก็มาต่อฉายแสงที่โรงพยาบาลลพบุรีอีก30แสงจบแสงวันที่26 กันยา59ค่ะ แล้วก็หมอก็นัดตรวจทุก3เดือน3เดือนแรก ก็ไม่เจออะไรแล้วก็มา6เดือน6เดือนไม่เจอมาปีหนึ่งไม่เจอมาเจอปีที่2ค่ะ หมอก็บอกว่าคุณอะ มะเร็งลามไปต่อมน้ำเหลืองแล้วก็ลำไส้กระดูกแล้วก็มีโรคแทรกซ้อนจากการคีโมฉายแสงก็12โรคค่ะ หมอบอกว่าคุณเป็นมะเร็งนะพี่ตกเก้าอี้เลยคิดว่าลูกก็ยังเล็กตอนนั้นไอ้คนเล็กก็เพิ่งได้ ป.6 คนโตก็จะขึ้นม.4 ห่วงลูกมากเพราะว่า คนเล็กมันร้องไห้เกาะขาเลยบอกว่าแม่พ่อก็ไปคนนึงแล้วแม่แกตามพ่อไปแล้วหนูจะอยู่ยังไงนะน้าก็ไม่เหมือนแม่นะ เราก็เลยตัดสินใจแบบว่าเข้มแข็งอะอดทนเอาตอนนั้นพี่ทำงานเป็น QA ก็ไปลางาน โรงงานไม่ให้พี่ลา บอกว่าให้ลาออกเลยพี่ก็ตัดสินใจลาออก แล้วเราก็มาที่กรุงเทพหมอบอกว่าคุณมีทางรอดแค่2 เดือนนะเพราะว่ามะเร็งอ่ะมันลามไปหลายจุดแล้วพี่หมดทุกอย่างมอไซค์5 คันบ้านหลังหนึ่งแล้วก็ทอง10 บาทหรือว่าเงินเป็นหนี้เป็นสินแสน2 แสนทีนี้พี่ก็เลยบอกหมอว่าขอปรึกษาลูกชายก่อนก็มาปรึกษาลูกชายแต่ณตอนนั้นก็คือเราโทรศัพท์ผิด จะกดไปหาอาแต่เรากดมาเจอพี่ชยามรแก้วทองในเพจ พี่ก็ตามเขามาเพราะว่าพี่กินทุกอย่างมาแล้วมันไม่ดีขึ้นมันมีแต่แย่ลงตอนพี่กินพอลิตินใหม่ๆพี่ก็เหมือนปวดทุกอย่างเลยแต่พี่ก็ทนเพราะลูกบอกว่า มันหมดหนทางแล้วแม่ไหนๆก็จะตายกินเหอะตัวสุดท้ายเนี่ยเผื่อมันดีขึ้นอะไรเงี้ยพี่เลยตัดสินใจกินลูกก็ทำงานก็เบิกเถ้าแก่มั่งยืมเพื่อนมั่งอะไรเงี้ย ทุกวันนี้นะพี่ไปตรวจก็เชื้อมะเร็งไม่มีมีค่าเป็นศูนย์แล้วโรคแทรกซ้อนที่พี่เป็น12โรคก็ดีขึ้นทุกอย่างแต่เราต้องระวังตัวเองในเรื่องการกินอาหารการกินเราต้องปฏิบัติตัวจากเราที่เคยกินของปิ้งของย่างของหมักของดองแล้วก็มาปรับเปลี่ยนตัวเองจากที่ว่าเคยทำงานแล้วไม่เคยมีน้ำลงท้องเลยคือห่วงงาน แต่ไม่ห่วงชีวิตตัวเองก็ตอนนี้ก็มากินวันละ4 ลิตรก็เหมือนรู้สึกว่ามันดีขึ้น ดีขึ้นทุกอย่างค่ะ ถ้าผลิตภัณฑ์ดีแต่กำลังใจคุณไม่มีก็สูญเปล่าค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อกมลพรตาใจชื่อกิ๊กค่ะ มีปัญหาสุขภาพเรื่องต่อมน้ำเหลืองโตค่ะ แล้วก็เนื้องอกค่ะ ตรงบริเวณตรงคอข้างซ้ายค่ะ สาเหตุเกิดจากเราทำงานโรงงานค่ะทำมา 20 ปีก็เลยมีสารพิษตกค้างในร่างกายค่ะ เริ่มแรกก็มีการปวดตรงต้นคอแล้วก็บวม เราไม่กล้าออกจากบ้านเลยค่ะ ก้อนโตขึ้นมากแบบ คอเราปกติแล้วอยู่ๆมีก้อนอะไรอ่ะก้อนเท่ากำปั้นเลยอยู่ตรงคอนะคะแล้วก็ไปหาหมอหมอก็บอกว่า เราอ่ะเป็นก้อนเนื้อใหญ่ไม่ใช่ต่อมน้ำเหลืองธรรมดา หมอก็บอกว่าถ้าเราจะผ่า 50-50 ครึ่งผ่าแล้วเราไม่รู้ว่าหายหรือเปล่า เครียดมากเพราะว่าเราดูแลพ่อแม่แล้วก็คนในครอบครัวลูกลูกก็ยังเล็กแล้วก็เรียนอยู่นะคะเราอยู่เนี่ยเราดูแลทุกอย่างแต่ถ้าเกิดขาดเราไปคนนึงอ่ะ ครอบครัวเราจะทำยังไง มีคนเขา แนะนำ คนนี้เขาชื่อคุณอาทิกอยากดัน เขาแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดีแล้วเราก็มาศึกษาแล้วก็ทานตัวนี้เลยไหนๆก็จะตายแล้วทานให้มันรู้ไปเลยว่ามันดีไม่ดีทานทุกสีที่มีทานวันละ45 เม็ด อยากพิสูจน์มันว่าเป็นยังไงพอเราไปอีกทีหนึ่ง3 เดือนคุณหมอบอกว่า ไม่ต้องมาผ่าแล้วนะเพราะว่าก้อนมันไม่มีแล้วแล้วก็เชื้อตรวจแล้วเรียบร้อยไม่มีอะไรเลยต่อมน้ำเหลืองคุณก็เป็นปกติแล้วเรื่องสุขภาพคนในครอบครัวทุกคนแล้วก็เรื่องการเงินนะคะ แล้วก็ชีวิตเป็นอยู่ประจำวันทุกวันนี้ไม่ลำบากต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์พอลิตินค่ะที่เปลี่ยนชีวิตได้ค่ะ